สวัสดีครับพี่น้อง ทีมขยะอีกแล้วครับผม ขี้เงียครับขี้เงีย ประเทศเกาหลีครับผม นี่ครับนี่ ตัวเอ ตัวยกดำ เบิ่งนะครับเด้อตัวยกดำตัวนี้ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ใส่เดือนหนาบาท เหยียบไปเลย เดี๋ยวก็กดลงครับผม เห็นไหมครับมันก็สิงับลง นี่นะครับผมกดมองนี้ได้ครับเด้อนี่นี่ อันนี้ เอาขึ้นอันนี้เอาลงนะครับเนาะ โอเคครับสำหรับ มื้อนี้ก็ผมนำเก็บความรู้มาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ